Marcel the Shell with Shoes On ภาพยนตร์จากค่ายหนังคุณภาพ A24 จะว่าด้วยเรื่องราวของเจ้ามาเซลครับ เปลือกหอยตัวน้อยน่ารักตัวสูงเพียงแค่ 1 นิ้ว เขาเนี่ยอาศัยอยู่กับนานาคอนนี่ครับ คุณยายของเขา มาเซลและคุณยายต่างใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสนุกสนานและก็มีสีสันเป็นอย่างมากครับ แม้จะต้องเจอกับความยุ่งเหยิงบ่อยครั้งในแต่ละวันก็ตาม แต่ถ้าว่าอยู่มาวันหนึ่งครับ มาเซลเกิดคำถามขึ้นในใจว่า ยังมีเปลือกหอยที่เหมือนกับเขาอยู่อีกไหมในโลกภายนอกนี้ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ของเขาด้วย เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีเปลือกหอยเช่นเดียวกับพวกเขาอยู่มากมายครับ แต่หลังจากเกิดโศกนาฏกรรมลึกลับขึ้น ก็เหลือเปลือกหอยอย่างพวกเขาเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นให้มาเซลโพสต์คลิปของตัวเองลงบนโลกออนไลน์ เพื่อขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ ให้ช่วยตามหาครอบครัวของเขาให้ที นั่นจึงนำไปสู่การผจญภัยของเจ้าเปลือกหอยตัวน้อยที่จะมาเขย่าโลกทั้งใบครับ